จะมาดู วิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีที่ไม่ต้องใช้กฎของ sin นะครับผมเราไม่ต้องใช้กฎของ sin เราจะทำยังไงกับข้อนี้ นะครับ ซึ่งจริงๆวิธีนี้ก็แยกลำดับขั้นตอนได้เป็นหลายแบบอีกเช่นกันนะครับ แต่ครูจะทำให้ดูแบบหนึ่งนะตรงนี้เป็น 18 นะครับ ด้านล่างเป็น 18 ก็ ถ้าเป็นวิธีกึ่งม.ต้นนะครับ เขาก็จะลากเส้นนี้ นะครับ 18ครูเขียนไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ครูก็ตรงนี้ด้าน x ตรงนี้ด้าน y นะครับ แต่ครูเขียนห่างๆ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะ ยก ตัวอย่างด้านขึ้นมาเลย ให้ตรงนี้เป็น a แล้วกัน เห็นไหมครับ เป็นตัวแปรนะที่ครูตั้งขึ้นมาตรงนี้เป็น a ตรงนี้เป็น b a บวก b เท่ากับ 18 ถูกไหม a b a b a บวก b เป็น 18 นะครับ a บวก b เป็น 18 นะครับ a บวก b เป็น 18 ได้ละอันหนึ่ง ต่อมา ถ้าคุณดูแค่รูปฝั่งซ้ายนะครับ รูปนี้ตรงนี้ 45 องศา ถูกไหม ตรงนี้ 45 ตรงนี้ 90 ตรงนี้ก็ 45 นะครับ เป็น สามเหลี่ยมมุมฉากนะ มุมภายใน รวมกันของสามเหลี่ยมเท่ากับ 180 นะครับ 45 90 แล้วก็ 45 ในมุมสำหรับ 45 นั้นเป็นหน้าจั่วถูกไหม 90 45 45 รูปนี้เป็นหน้าจั่ว ตรงนี้เป็นฐานนะครับ ตรงนี้จึงต้องเท่ากับตรงนี้นะ เพราะมุมมันเท่ากันนะครับ ตรงนี้ A ถูกไหม หรือดูตรงนี้ก็ได้ครับ tan 45 tan คืออะไรชิดฉากข้ามฉากข้ามชิดถูกไหมครับ ข้ามส่วนชิด tan 45 เท่ากับ 1 ข้ามส่วนชิดเท่ากับ 1 ก็แปลว่ามันเท่ากันนะครับ อะไรส่วนอะไรแล้วได้ 1 แปลว่ามันเท่ากัน ตรงนี้ก็ยาว A นะถ้าตรงนี้ยาว A ยาว A ส่วนตรงนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง ถ้าตรงนี้เป็น B ถ้าตรงนี้เป็น B ตรงนี้จะยาวเท่าไหร่ในรูปของ B เราได้ในรูปของ A ไปแล้วก็คือ A นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ A ตรงนี้ก็เป็น A เท่ากันเลย แต่ถ้าตรงนี้เป็น B แล้วตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ในรูปของ B มั่งนะครับ tan 60 tan คืออะไรชิดฉากข้ามฉากข้ามชิด ข้ามส่วนชิด ข้ามส่วนชิดนะครับไอ้ตรงเนี้ย ครูให้เป็น h ก่อนแล้วกัน h ข้ามส่วนชิด h ส่วน b เท่ากับ เท่าไหร่ tan 60จำได้ไหมเอ่ย tan 60 tan 60ท่องกันมาแต่เด็กก็คือ root 3นะครับ ชิดฉากข้ามฉากข้ามส่วนชิดนะครับข้ามส่วนชิดคือ tan 60ก็คือ root 3นะครับ h ส่วน b h ส่วน b เท่ากับ root 3นะครับก็แปลว่าผมย้าย ส่วน b ขึ้นไปคูณ h หรือตรงนี้ก็คือ root 3 b นั่นเองนะครับผม จริงๆตรงนี้อาจจะดูเหมือนยาวหรือยุ่งยากนะครับแต่ว่า ถ้าคนที่เรียนตรีโกณม.ต้นมาสักพักหนึ่งเนี่ยพวกตรงนี้จะคล่องจริงๆแล้วจะต้องคล่องและเร็วนะครับในขั้นตอนในห้องสอบจริงๆอ่ะจะใช้เวลาคิดตรงนี้น้อยอ่ะอย่างเราเห็น45ตรงนี้ตรงนี้45ตรงนี้45รู้เลยเท่ากันตึงๆตรงนี้เท่าไหร่นะรู้ตรงนี้ b แทน60เท่ากับรู้3อ่ะด้านนี้ยังไงก็ยาวกว่าเพราะฉะนั้นเป็นรู้ 3b แน่นอน นะครับอันนี้คือถ้าทำด้วยบวกประสบการณ์เข้าไปอีกมันก็จะเร็วนะครับแต่อันนี้ครูกำลังอธิบายมันเลย ค่อยๆไปนะครับ เราจะพบว่าถ้ามองในมุมของฝั่งนี้ ตรงนี้จะยาว a ถ้ามองในมุมของฝั่งนี้ มองในมุมของสามเหลี่ยมฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะยาวรูท 3b ซึ่งจริงๆมันก็คือเส้นเดียวกัน เราจะได้สมการอีกตัวหนึ่งคือ a เท่ากับรูท 3b นะครับ แค่นี้เอง2สมการ2ตัวแปร นะครับ2สมการที่ไม่เหมือนกันแล้วก็เป็น2ตัวแปร แล้วก็แบบง่ายๆแบบนี้ยังไงก็แก้หา a หา b ออก แน่นอน 100% นะครับผม บางคนบอกครูเขาให้หา x เขาให้หา y เขาให้หา x เขาให้หา y จะมาหา a b ทำไม ก็เมื่อเรารู้ a รู้ a เราก็ใช้พีทาโกรัสหาตรงนี้ได้ถูกไหมครับเมื่อเรารู้ด้านนี้เมื่อเรารู้ b เมื่อเรารู้ เราก็จะรู้ตรงนี้คือรู้ 3b เราก็พีทาโกรัสหาตรงนี้ได้หรือจะใช้ตรีโกณหาตรงนี้ก็ยังได้นะครับในระดับม.ต้นทั้งนั้นเลยนะ ครูจะหา ab ก่อน นะครับ ครูจับสองสมการนี้ลบกันเพราะตรงนี้มี a ตรงนี้ก็มี a a จะได้หายไปก่อน แปลว่าครูจงใจจะหา b ก่อนเป็นอันดับแรกเอา1ลบ2นะครับ1ลบ2เป็น นี่ลบนี่นะครับเป็น b ลบสมการเราต้องคล่องแล้วนะมาปลายเท่ากับ18ลบรูท 3b นะครับ b บวกรูท 3b เท่ากับ18ครูย้ายก้อนนี้ไปบวกฝั่งนี้นะครับ b บวกรูท 3b เท่ากับ18เพราะฉะนั้น b เท่ากับ18ส่วนรูท3บวก1อย่างรวดเร็วนะครับครูดึงรูท3บวก1ออกมา เนี่ยตรงนี้มี b ร่วม b ร่วมตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็นรูท3ครูก็ดึง1ส่วนรูท3แล้วก็ย้ายมาหารฝั่งนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้น b เป็น18ส่วน รูท3บวก1นะครับ เมื่อครูได้ b ตรงนี้แล้วครูก็หาตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้พีทาโกรัสก็ได้นะครับก็คือเอารูท3คูณไปได้ตรงนี้ นะ เอารูท3คูณ b ตัวนี้ได้ตรงนี้ ส่วน b ก็คือตรงนี้แล้วก็มากำลังสองบวกกันถอดรูทแบบพีทาโกรัสก็จะได้ตรงนี้ก็คือ y แล้วนะครับ ก็จะจบ หรือจะใช้ตรีโกณสมมติครูรู้ตรงนี้แล้วรู้ว่าตรงนี้เป็น60ครูจะหาตรงนี้ครูใช้อัตราส่วนตรีโกณตัวไหน ตรงนี้เป็นชิดถูกไหมครับตรงนี้เป็นฉาก ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉาก ตรงนี้เป็นชิดของมุมที่เราโฟกัสอยู่นะครับ ข้ามฉากชิดฉาก ข้ามชิดชิดส่วนฉากนะครับก็คือ cos นั่นเอง b ส่วนตัวนี้ b ส่วน y มันจะเท่ากับ cos 60 ถูกไหมครับด้านนี้ส่วนด้านนี้ของมุม 60 มันก็คือ cos 60 นะครับ b ส่วนด้วย y ก็คือ cos ของมุม 60 นะครับ ชิดฉากข้ามฉากชิด ฉากนะครับ ชิดส่วนฉากคือ cos นะครับ b ส่วน y เท่ากับ cos b ส่วน y ก็คือ cos 60 นะครับ cos 60 คืออะไร1ส่วน2ไงครับ หรือ sin ถ้าเรามองที่มุมนี้ นะครับอันนี้ครูอธิบายละเอียดนะถ้าทำจริงๆมันจะเร็วกว่านี้แบบปุ๊บเสร็จเลยนะครับอันนี้ครูทำไปอธิบายไป หรือถ้ามองในมุม30ข้ามส่วนฉากนะครับ b จะกลายเป็นข้ามสำหรับมุมนี้แต่ b จะกลายเป็นชิดสำหรับมุมนี้นะครับ จะบอก sin cos ของอะไรได้ต้องอยู่ที่ว่าเราโฟกัสมุมไหนนะครับ sin 30 ก็คือด้านนี้ส่วนด้านนี้ก็คือ1ต่อ2นะครับ sin 30 เท่ากับ1ส่วน2 1ส่วน2ก็แปลว่าด้านนี้เป็น2